สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับณัฐชาอีกแล้วนะคะเนาะ ณัฐชาสิพาตัดหญ้าค่ะมื้อนี้ เบิ่งเอาหญ้ารกๆเดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะว่าอุปกรณ์มีหยังแหน่ อันดับแรกก็ใส่แล้วล่ะค่ะถุงมือค่ะ แล้วก็สิมีเนี่ยค่ะผ้าปิดจมูก เพื่อความปลอดภัยเครื่องตัดหญ้าค่ะ มื้อนี้ก็สิใช้แบบ เป็นแบตเตอรี่นะคะเนาะ ตะกี้ใช้ระบบไฟฟ้า บัดนี้มันก็พังเอาพังเอา แบตเตอรี่นะคะนี่เนาะเป็นแบตเตอรี่ค่ะ ก็ใส่ลงไป หลังจากนั้นแล้วค่ะ ต่อไปก็สิมีคีย์ ใส่ลงไปก็คีย์ คันบ่มีตัวนี้แล้วก็ใช้งานบ่ได้แล้วค่ะ มิดอิ่มซีมแล้วตัวคีย์นี่สำคัญที่สุด โอ้ก็ปิดลงค่ะปิดไป เดี๋ยวสิให้เบิ่งภายในสวนก่อนเนาะว่าหญ้ามันหลายส่ำใด เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง <coughs> งานมื้อนี้ค่ะ ถ้าตัดหญ้า ก่อนสิตัดหญ้าก็สิพาเบิ่งอันสวนผักนำ ปลูกไว้มีหยังแหน่โอ้บักเขือเทศค่ะต้นใหญ่ใหญ่กำลังมีดอก อันนี้ก็ น้อยๆนี่ก็บักแตงกวาค่ะบักพริก กำลังใหญ่ แต่บักเขือเทศต้นนี้ปลูกก่อนหมู่มีบักพริกค่ะนี่พริกไทยบ้านเฮา พริกขี้หนูค่ะก็มีต้นข้าวโพด อันนี้ก็บักพริกคือกันแต่ว่าเป็นบักพริกญี่ปุ่น บ่ค่อยเผ็ดปานใด อันนี้ก็บักแตงกวาอันนี้ก็บักพริกคือกันค่ะ ต้นข้าวโพดกำลังลงได้อาทิตย์หนึ่งอุ้ยใหญ่ไวๆมันจะบักเขือเทศอีกแล้ว อันนี้ก็เป็นต้นเขาเอิ้นว่าอิหยังค่ะสควอต ถัดมาอีกก็เป็นสควอตคือกัน แล้วก็บักเขือเทศบักเขือเทศลง 3-4 ต้นโอ้รู้สึกว่ามันสิเต็มแปลงแล้ว บื้อใหญ่กว่าหมู่ มันได้ดินดีค่ะ ข้าวโพดก็ใหญ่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 เร็ว จักหน่อยก็สิเอาอันนี้ออก ให้มันใหญ่กว่านี้ ตอนนี้ปิดไว้ก่อน ย้านแมวมันมารบกวน แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราไปตัดหญ้ากันเนาะตอนนี้